ครับพบกันอีกแล้วครับผมออสรถบ้านคุณภาพดาบวันชัยคิดถึงรถสวยคิดถึงรถบ้านคุณภาพดาบวันชัยวันนี้ครับนางแบบของเราครับ Mazda 2 Skyactiv 1.3 รุ่นท็อป High Plus ปี 2015 คันนี้ได้รถที่สวยมากๆครับ character รถของเราครับเราเอาแต่รถสวยมาขายเท่านั้นและเราก็มีการเก็บงานก่อนตั้งขายให้รถใกล้เคียงกับป้ายแดงที่สุดรถสวยสีเต็มยางเต็มภาษีเต็มภายในสวยใสสะอาดครับสวย360องศาคนซื้อไปครับก็คือซื้อไปใช้ได้เลยไม่ต้องซื้อไปซ่อม ทุกอย่างเนี้ยบๆหมด เบาะแน่นๆเลยครับ เนี่ยครับรถสวยสีเต็มคำว่าสวยสีเต็มหมายความว่าก็คือไม่มีริ้วไม่มีรอยซื้อไปก็คือไม่ต้องเก็บสีแม้แต่สักชิ้นเดียว เนี่ยครับเปิดประตูให้ดูโล่งๆสว่างๆสวย360องศา แล้วรถจมน้ำน้ำท่วมไม่มีครับดูรถกับเราได้ความรู้ด้วยวิธีดูรถน้ำท่วมง่ายที่สุด ไฟฉายส่องใต้คอพวงมาลัย ใต้เบาะ มันต้องใส่กิ๊บๆไม่มีลายสนิมถ้ามีลายสนิมแปลว่ารถลุยน้ำถึงพรมมารถลุยน้ำถึงพรมเรียกว่ารถน้ำท่วมแล้ว มาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า รถมือเดียวศัพท์คนรุ่นใหม่ที่ดูรถง่ายที่สุดก็คือน็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับหมายความว่าไม่เคยชนคว่ำแล้วก็ไม่เคยยกเครื่องถอดฝากระโปรงยกเครื่องออกมาไม่เคยถอดฝากระโปรงทำสีอันนี้เราว่าแบบสวยแบบสวยดูง่ายเลยครับคันนี้สวยๆเลยครับปี 2015 รุ่นท็อป 1.3 รถสวยมือเดียวน็อตไม่ขยับไม่จมน้ำราคาพิเศษครับ 249,000 บาทเท่านั้นเองครับอย่าลืมนะครับคิดถึงรถสวยคิดถึงรถบ้านคุณภาพดาบวันชัยฝากไว้ด้วยครับสนใจใต้ลิงก์นี้ได้เลยครับ